กองซัง พวกแกต้องการอะไร
ผมเจอมันอยู่ในป่าครับพ่อ
มงกุฎเทวีอยู่ไหน
ข้าไม่รู้
นี่ ตอบมา มงกุฎเทวีอยู่ไหน
โอ้ข้า ข้าไม่รู้จริงๆ ว่ามงกุฎอยู่ไหน ไอ้ด็อกเตอร์ฟอร์ดมันปล้นข้า มันตีหัวข้าจนสลบ แล้วทิ้งข้าไว้ในป่า
โกหก อย่าไปเชื่อมันนะพ่อ มันกำลังสร้างเรื่องหลอกพวกเราอยู่
รู้ ว่ามันกำลังสร้างเรื่องอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เอาตัวของมันมา เฮ้ย เฮ้ย
ลูกคำเมฆา
ช่วยข้าด้วยพี่คำปอง พ่อ ช่วยข้าด้วย
มรกตมีค่ามากกว่าลูกเมียแกนั่นเหรอ อยากจะรู้จริงๆว่าถ้าพวกมันตาย แกจะยอมบอกที่ซ่อนของมงกุฎเทวีหรือเปล่า
พี่คำปองช่วยข้ากับลูกด้วย พี่คำปองช่วยข้ากับลูกด้วย
ว่าไง
พ่อช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย
พอ พอแล้วข้ายอม ข้ายอม ลูกลูกคำ
มงกุฎเทวี อยู่ที่ไหน
เออ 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 ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ ขุดมันขึ้นมา ได้ โอ้ย
ปล่อยลูกเมียข้าก่อน
ปล่อยมัน
เอามา เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ทำไมไม่มีมรกต ข้าไม่รู้จริงๆนี่มึงเล่นตุกติกอะไรเนี่ย ข้ามันรถนี่เรา
ตามไปดิวะ แย่แล้วครับนาย ไอ้คำปองมันหายไปไหน
งั้นแสดงว่ามันอยู่ในป่า
ตามหาตัวมาให้เจอ
ไปครับ